หลวงปู่สิงห์ท่านทำอะไรให้ญาติโยมบ้างครับเวลามาหา
ท่านเก่งเมตตา
ครับ
อืม
ท่าน ก็ จะ รดน้ำมนต์ให้แล้วก็
อ่าฮะ
ให้ศีลให้พร
ครับ
ครับ
อืม
แค่นั้น
อืม
ครับ
ฮะ
ก็เรียกว่าคือ ได้ น้ำมนต์นี้ท่านทำไว้ ทุกวัน
ครับ
ครับ แล้วก็ พรมน้ำมนต์ให้ให้พร
อืม
นะ
นั้นใครจะมาก็มามาหาท่านได้นะแล้วมีเวลาไหมฮะการที่จะเข้าพบท่านมีทางวัดตั้งเวลาไว้ไหม ว่าจะ
ก็
มีเก้าโมงบ่ายโมง
พบได้ตอนไหนอะไรยังไง
ก็ เราจะตั้งเวลาไว้ตั้งแต่เก้าโมง ถึงสิบเอ็ดโมง
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ บ่ายสองโมง ถึงสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
ครับผม
นะก็เข้ามาขอพรขอบารมีท่านได้
ครับได้ครับ
นะฮะ
และท่านจะ รดน้ำมนต์ให้ประทานพรให้แล้วก็พูดคุย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
พูดคุยภาระเด็กคุยกัน
อ๋อ
ให้สบายใจ
อ๋อฮะ
ครับ
นะทำไม ทำไมท่านถึงดำริในการสร้างรูปเหมือนสมเด็จโตฮะท่านมีความผูกพันอะไรกับสมเด็จโตฮะ
อันนี้นะครับ เหมือนเป็นครูบาอาจารย์
อืม
เวลาท่านจะทำอะไรเนี่ย คาถาชินบัญชรนี้ ต้อง ตลอด
อ๋อ
ครับท่านจะท่อง
อ๋อ
คาถาชินบัญชรตลอดนะครับ
อ๋อฮะ อ๋อ
บางครั้งไม่ใช่เที่ยวเดียวนะครับ
ครับ
นะ
อืม
ไม่ใช่เที่ยวเดียว
ฮะ ท่านได้ท่านได้ศึกษาจากเกจิในสายของสุพรรณองค์ไหนบ้างครับ
อืมอันนี้ผมก็คือท่าน พระอุปัชฌาย์ของท่านน่ะถือว่าเยี่ยมแล้ว
อืม
ดังมาก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปถามจากปากท่านเลยดีกว่า
นะ
อ๋อ
อาจารย์เจิมเออหลวงพ่อเจิมเนี่ยนะท่านเป็นคนที่ไม่พูด
ครับ อืม
ไม่เล้าเนื้อใครใครจะทำอะไรก็ทำท่านพูดน้อย
อืม ครับ
ครับ
อืม
ผิดนิดหน่อยเขาก็ไม่แบบว่าแต่ถ้าผิดขึ้นมาบอกเอ้ย
อืม
หยุด ตาย ไม่มีไม่การพูด
อืม
แต่ท่านเดินเหมือนกับท่าน เหมือนกับท่านวิ่งล้วนเหาะไปเลยแบบนี้นะท่านเป็นคนสูงผอม
อืม
ครับ ตามที่ผมได้เห็นมานะครับผมเป็นเด็กวัดมาสมัยนั้น
อืม อืม
ครับผมอยู่วัดศิวบาลอยู่ใกล้
อืม โอ
ครั้บ
ฮะป้าสะอิ่งวัดแห่งนี้เนี่ย สร้างมานานแล้วนะ กี่ปีแล้วเนี่ย
ฉันเองจำ
ร้อยกว่าปี
ว่า
ร้อยกว่าปีนะ
สองสองสี่สองสาม
นะเอาเดิมเนี่ย ป้าสะอิ่งอยู่แถวนี้ก็รู้อยู่ว่า หน้าวัด เมื่อก่อนเนี่ย เป็นคลองใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังเป็น
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นคลองเมื่อก่อนเนี่ยเขาสัญจรทางน้ำ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นหน้าวัดแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันกลายเป็นหลังวัดไปแล้วเพราะว่าการสัญจรมาอยู่
อันนี้
ตอนที่คุณป้าอยู่เนี่ยตอนนั้นถนนตัดยังฮะ
ถนนตัดแล้วก็
ถนนเป็นหลัง
มีคลอง
ถนนมียัง
อ๋ออยากตอนนั้น
อย่าง มันเป็น
มันเริ่มเริ่มเริ่มทำคลองนี่มัน
มันเป็นคลอง
ก็ไม่นานเท่าไหร่เลยนี่
นะ
ทำคลอง
ครับ
เป็นคลองส่งน้ำเป็นลูกรัง
นะ
เออทำคลองนี่มาทำทีล่างนี่เวลาพอซ่อเท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนั้นเทวันอายุยี่สามเท่าไหร่
นะ
คลองเนี้ย
อืมแล้ว ทันไหมว่าพระสมัยเมื่อก่อนเนี่ยท่านพายเรือบิณฑบาตที่นี่ก็พายไหมฮะ
ค่ะ
พายเรือบิณฑบาตอยู่
น้ำท่วม
นะหลวงปู่หลวงปู่เคยพายไหมฮะ
ไม่ไม่ได้มามามาอยู่นี่หรอกที่มาบิณฑบาต
อ๋อ
อยู่ที่บัวบาน
นะ อ๋อ
ครับอยู่ศรีบัวบาน
ลำบากอาจารย์เนี่ยลำบากที่สุดเลย
ครับ
อ๋อ
ถ้ามาเล่าให้เราฟังเนี่ยน้ำตาเราจะร่วงเลยเลย
เหรอฮะ
ลำบากจัดเลยเลย
ลำบาก
ไปอยู่คนโน้นคนนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ยเกิดมายังไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลยอยู่กับพี่กับน้องคนโน้นคนนี้เนี่ยเขาอย่างนี้นะถ้าเราเนี่ยคนหัวลุก
ครับ คือ พ่อแม่เสียหมด ไปอยู่
อ๋อเหรอ
ถ้าเล่าให้ใครฟังน้ำตาร่วงเลย
กับพี่กับน้อง
โอ้
ไปอยู่กับพี่กับน้องหรือ
อยู่กับพี่กับน้อง
ใครอยากจะ
เออ
รับไปอยู่บ้านไปช่วยทำงาน
อืม
เลี้ยงควายมั่งทำนา
บ้านก็ไป
อ
มั่งอ่ะ
ครับ
ไป๋อยู่อย่างนั้นน่ะ
อ คือท่านท่านไม่มีพ่อมีแม่
ครับ
มีพ่อแม่แต่ไม่ เป็นคนเล็กเกิดไม่ทันเห็นท่านพูดเองอะว่า
คนเล็ก
อืม
จำหน้าพ่อแม่ไม่ได้
นะ
จำหน้าพ่อแม่ไม่ได้
ครับ
แล้วแล้วแล้วพ่อแม่อยู่ไหมตอนที่ท่านอยู่
ก็มีคนเลี้ยงนี่นะที่อยู่กับปรีเขาดูแล
นะ คือ
ที่จะ
พ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วครับเสียแล้ว
อ๋อพ่อแม่เสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้ว ครับ
ท่านก็ไม่มีพ่อแม่
แล้ว
ไม่มีพ่อแม่ก็
ตอนนี้
ไปอยู่
นี่แหละที่บ้าน
ก็อยู่กับพี่ อยู่กับพ่อผม
อ๋อเหรอ
อยู่กับพ่อผมอ่ะ
อยู่คนโน้นมั่งคนนี้มั่ง
อ๋อ
พ่อผมเป็นพี่ชายอ่ะ
อ๋อเป็นพี่ชาย
ครับ
อ๋อ
นะ มี
เนี่ย
มี พี่ชายหลายคน
เวลาท่านจะเล่าเนี่ยนะสงสาร
ครับ
อืม
เราฟังเนี่ยน้ำตาจะร่วงคนหัวลุกเลย
อ๋อ
เขาเกิดมาว่าจำหน้าพ่อหน้าแม่ไม่ได้ไปอยู่กับพี่กับน้องไปอยู่คนโน้นคนนี้
เกิดมาจำพ่อหน้าพ่อหน้าแม่ไม่ได้ไม่เคยเห็น
ได้ ไม่เคยเห็น
ครับ
ไม่เคยเห็นนะ
สงสาร
เรียนหนังสือก็นิดๆหน่อยๆมาเรียนตอนเป็นพระ
อ๋อ
มาเรียนตอนเป็นพระ
อ๋อ
ครับ
ลำบากที่สุดที่ท่านฟังฟังมันเนี่ยลำบากโอ้โหไม่มีคนด้วยเลยเออ
อ่า ลำบากมาก ท่านก็เลยตัดสินใจนะพออยู่เข้าวัยที่ท่านจะนะบวชท่านก็ตัดสินใจบวช
ครับ บวช
เคยท่านเคยพูดไหมว่าบวชแล้วจะสึกหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ไม่คิดไม่คิดว่าจะเพราะชีวิตลำบากมาก
อืม
แล้ว ที่วัดนั้นมันก็ มีพระหลายรูป
อืม
แล้ววันนั้นวัดศรีบานน่ะเป็นวัดที่ รองเจ้าคณะจังหวัดอยู่
อืม
แต่ละองค์เขาเป็นมหา
ครับ
เป็นนั่นปรริญญานั่นนั่นปริญญานี่นักธรรมนั่นนักธรรมนี่นี่ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ท่านก็ มีความมานะ ท่องปาฏิโมกข์ ท่านท่องปาฏิโมกข์ได้นะครับ
อืม
โดยที่ พรรษาพระป่าท่านปั่นปฏิโมกข์ได้แล้ว
อืม
ครับก็เป็นที่รักใคร่ของ ท่านพระครูสุวรรณท่านพระครูศรีปทุมรัตน์
อืม
เพราะท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ไปที่ไหนท่านเอาไปด้วย เอาเอาพ่อสิงห์พ่อครูสิงห์เนี่ยไปด้วยครับ
อืม ท่านมาเป็นเจ้าวาดที่นี่นี่ชาวบ้านไปนิมนต์ท่านมาหรือว่า
ไปนิมนต์แห่กันมาเลย
นี่ แห่กันมาเลยครับ
ออกไปนิมนต์
ครับเพราะ
ชาวบ้านไปนิมนต์
ครับ
นะ
เพราะบ้านเดิมอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
บ้านเกิดอยู่ที่นี่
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 ครับ
ทำไมไปนิมนต์ท่านเจ้าวาดที่นี่ไม่มีเหรอฮะหรือยังไงเจ้าวาด
เจ้าวาดคนนั้นเขาแก่ไปแล้วนี่เขาแก่ไปแล้ว
อืมก็แก่เลย
แก่
ครับ
ชราภาพมาก
คือ เจ้าอาวาสเนี่ยที่วัดตปะโยคารามเนี่ยมันมีหลายองค์ แต่ละองค์นี่ ไม่ได้แต่งตั้งมา เป็นเพียงแต่ว่ารักษาการ
เออ ว่าเป็นกันเลยเรื่องรักษา
อ๋อ
รักษาการ
เป็นรักษาการ
ครับ
นะ
บางทีบวชยังไม่ทันเท่าไหร่เลย
อืม
เป็นก็เป็นรักษาการ
อืม
อยู่ได้ไม่นานก็ไปคนอื่นก็ขึ้นมา
อ๋อฮะแต่ว่าพอท่านมาเนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้ง
รักษาการเอาไว้ ครับ ครับผม
ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
ครับ
นะแล้วชาวบ้านก็ไปแห่กันรับเลย
แห่กันมา
ครับ
จะไม่
นะแห่รับมา
ครับผม
เพราะเพราะภูมิใจว่าเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะ
ครับผม
อ๋อท่านมาแล้วตอนนั้นเนี่ยพื้นที่วัดเนี่ยมันมันมีครบไหมเสนาสนะ
ไม่ครบเลยโทมเนี่ยเนี่ยตั้ง
มีอะไรบ้างนะตอนที่ท่านมา
ตั้งแต่มันอยู่นี่แหละนี่แหละที่เห็นเห็นนี่แหละฉันเริ่มสร้างมาเลย
ท่านเริ่มสร้างมาเลย
เริ่มเลยชาวบ้านชาวบ้านเขาเอาไป
อ๋อ เดิมเดิมมันมีอะไรอยู่มีโบสถ์
โลกเก่านะ
มีโบสถ์เก่าหลังเก่า
มีโบสถ์เก่าอยู่หลังเดียว
ครับมีโบสถ์กุฏิมีแต่
กุฏิสงฆ์มีไหมฮะ อ่าฮะ
แต่ไม่
แต่ละหลังนี่ต้องแหมต้องเดินให้ดีๆนะพูดง่ายเหมือนมัน
มีร่อง
มัน
อ๋อมันพังหมดแล้ว
ครับครับ
โอ้ท่านเข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านก็ไม่ใช่พระที่ที่จะต้องหาปัจจัยอะไรแบบโดดเด่นนะนะ
ครับ
แล้วปัจจัยมายังไงอะฮะในการทำวัดเนี่ย
คือ คือท่านอย่างไงท่านปฏิปันปฏิโมกข์ได้ไง
ครับ
ท่านหาเงินได้นะ วัดไม่มีงานแต่วัดอื่นเขามีงาน วันพระมีเนี่ยเข้าพรรษาปุ๊บ เอ่อไปวัดโน้นวัดนี้ไปปั่นปฏิโมกข์
แต่ว่า
นะวันเออ
อ๋อ
วันนั้นน่ะประมาณสามสามครั้งที่ท่านปั่นปฏิโมกข์
อืม
ตอนนั้นพระปฏิโมกข์ไม่ค่อยจะมี
อ๋อ
แล้วท่านรู้จักพระคนเยอะ
อืม
รู้จักพระเยอะไงไปที่นู้นที่นี่ก็รู้จักนะท่านนะท่านสิงห์ท่านสิงห์นะครับเนี่ย
ครับ อ่าฮะ อ๋ออ๋อท่านมีชื่อเสียง
งานชื่อเสียงคือรู้จักคนเยอะ
นะ ท่านสิงห์
ครับ
อ๋อชาวบ้านเขาก็เลยมาร่วมบุญกัน
ครับ
นะ
ครับก็เก็บเงินไว้ ชาวบ้านทำบุญมาก็ได้มาก็เก็บเอาไว้พอมีสร้าง
อืม อืม
สร้างเลย สร้างโดยที่ว่า มีเงินเท่านี้ก็หาแล้ว สร้างเลย
อืม อืม
ไม่มีการที่จะ
มีก็ทำเรื่อยไป
อืม มีทำเรื่อยทำต่อไปเรื่อยๆครับ
นั่นแหละ
ที่สร้างเนี่ยเห็นว่าโบสถ์หลังเนี้ยนะหลังนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นหลักล้านนะ
เรา
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ใครสร้าง สี่ล้าน
นี่หลานครับ
สี่ล้านตอนนั้นน่ะนะ
ครับ
สี่ล้านแต่เดิมมีโบสถ์อยู่แล้วแต่ชำรุดทรุดโทรมอยู่
เยอะเยอะตอนนี้ปรับปรุงเสร็จแล้วครับ
เป็นวิหารแต่ปรับปรุงแล้วนะแล้วก็มาสร้างโบสถ์หลังนี้เท่ากับว่าโบสถ์หลังนี้เป็นบารมีของหลวงปู่สิงห์
ครับ
ในการจัดสร้างจริงๆอะนะฮะ อ๋อนะฮะแล้ว มีเราเราจะเห็นว่าวัดเนี่ยอาณาบริเวณเนี่ย เท่าไหร่ฮะเนี่ยกี่ไร่ประมาณกี่ไร่ฮะ
อืมเท่าไหร่จำไม่ได้
สิบสองนะ
กว้างไหม
ถึงสิบสองได้ไหม
ไม่ฟัง
เหรอแต่ว่ารู้รู้สึกว่าการทำความสะอาดเนี่ย
ไม่รวมกับโรงเรียนนะ
จะดีนะนะรอบเนี้ย การทำความสะอาดเป็นหน้าที่ของใครอะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน แล้วพระพระมี
พระพระพระในวัดพระในวัด
พระลูกวัดด้วย
ครับ
นะมีพระอยู่ทั้งหมดกี่รูปฮะที่นี่
สี่รูป
เดี๋ยวนี้สร้างสี่
คือพระเนี่ย
สี่รูปเองเหรอ
มีพระเยอะสมัยก่อนมีพระเยอะแต่
ครับ
ทีนี้ พอโควิดเข้ามาปุ๊บ
ครับ
ก็ บวชกันน้อยบวชไปแล้วก็สึก
อืม อืม
เพราะว่าท่านเรียนมานะ
ครับ
เขาจะต้องไปทำงาน
อืม
พอได้ไปทำงาน
อืม
ได้งานปุ๊บก็สึกกันไป บวชอยู่เรื่อย
อ๋อ
บวชเดี๋ยวก็บวชเดี๋ยวก็บวชแล้วได้สิบห้าวันเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ สึก ครับ
อ๋อฮะฮะนั้นการทำทำความสะอาดหน้าที่การทำความสะอาดของวัดก็ชาวบ้านร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะ
สิ่งที่ หลวงพ่อสร้างนะครับ
ครับ
มีสิ่งเดียวคือโบสถ์เก่านั่นแหละที่หลวงพ่อไม่ได้สร้าง
อืม ครับ
นักจากนั้นทุกอย่าง
สร้างหมดเลย
นอกนั้นหมดเลย
สร้างหมดเลยทำใหม่หมดเลยครับมีโบสถ์เก่าอันเดียวเนี่ยนี่ครับที่ไม่ได้
อ๋อ โอ้แสดงว่าบารมีท่านก็ดีนะ
ครับ
นะบารมีท่านก็ดีเพราะว่าการที่เป็นสมภารเจ้าวัดเนี่ยถ้าบารมีไม่ดีก็ไม่ไม่สามารถจะหาทุนมาทำวัดได้
วันนี้เนี่ยร่างเนี้ยสร้างปีเดียวแล้วไม่ได้เรียอะไรด้วย
ปีเดียว
ปีเดียวอย่างเนี้ย
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้เรียอะไร
แต่สามารถจะสร้างได้
จะได้บอกพอบอกพอบอกทุกชาวบ้านจองหมดเลยในหมู่บ้านนี่นะเนี่ย
แล้วฮะ
เออที่ใหม่ๆก็กลัวไม่มีคนจะสร้างไง
อ๋อเขาจองอะไรกันบ้างอะฮะ
หมดเลยทุกที่หน้าต่างบานประตูเนี่ย
อ๋อนะสมัยเมื่อก่อนก็บอกบุญนะนะ
หลังตรง
อ่า
เอาใครอยากจะทำบุญหน้าต่างเท่านี้ประตูเท่านี้
จองไปเลยทำไม
ครับ
นะ
หน้าบันเท่าไรจะเอาใครเอาหน้าบันอย่าง
แค่ปีเดียว
อ๋อท่านก็บอกบุญไป
เงี้ย ครับ
นะคนก็ช่วยช่วยเหลือกันนะทุกวันนี้ความสามัคคียังเป็นอย่างเดิมอยู่ไหมฮะ
ไม่กัน
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ
เหมือนเดิมแต่เรื่องที่ลำตาเพราะว่าโควิดนี่แหละก็เลยไม่ค่อยได้
นะ อ๋อ ก็น่าจะสมคำที่ว่าเลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกันนะนะ
ครับ
ประมาณนั้น
มีอะไร มีอะไรผมช่วยเหลือกันมาก
ช่วยเหลือกันมาก
ดีดีมาก
โอ้นะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญสำคัญนะคุณแว่นนะ
ครับ
นะคุณแว่นก็ได้นะได้มีโอกาสรู้จักเกจิอาจารย์เยอะนะแล้วก็เป็นญาติ มีญาติที่เป็นเกจิเยอะ
ครับ
นะก็เป็นหลานหลวงพ่อพัดด้วย
เรา
นะแล้วก็ยัง ยังมาเป็น
อ่าได้
อะไรกับ
หลานเป็นหลานเขยฮะ
ได้เต้ย
หลานเขยนะก็อยากจะพัฒนาช่วยช่วยนะตอนที่เข้ามาดูที่นี่เป็นยังไงฮะนะเข้ามาดูวันแรกเลยเห็น วัด
อึดอัด
อึดอัด เรื่อง
ไฟไม่สว่าง
อืม
ตอนนี้กำลังระดมเรื่องไฟ
ไฟไม่สว่าง
หน้าวัดครับวันนี้วันนี้ทาสีหน้าวัดชาวบ้านมารุมกันโอ้โห
ไม่แล้วเคยได้ยินอย่างนี้ไหมว่าไอ้ไฟไม่สว่างเนี่ยนะวัดบางวัดโดยเฉพาะมีนะผมเคยไปวัดในสุพรรณเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
ครับ
นะแล้วถ้าไฟไฟสว่างปุ๊บเนี่ยวัดจะมีเงินจ่ายค่าไฟไหม
ก็ตอนนี้
อืม
เราเห็นกับหมู่บ้านทั้งหมดสี่หมู่บ้านเนี่ย
ครับ
เราไม่กลัวค่าไฟเพราะว่าตอนนี้เราก็เล็งจากผู้ใหญ่หลายๆหมู่ก็ประชุมกันแล้วว่าเราซื้อโซลาร์เซลล์หมดเลย
ไม่กลัว อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ
ซื้อโซลาร์เซลล์ลงทุนเราลงทุนมากนิดนึงแต่จะได้ไม่มีเอาเงินไปใช้อย่างอื่นโดยเพราะว่าเราจะเน้นไปที่โรงทานให้เกิดบุญ
อ๋อ
อย่างวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยหลวงปู่ท่านก็ มีดำริออกมาแล้วผู้ใหญ่ทุกท่านก็ตอบรับแล้วว่างั้นเราก็แจกทุนเด็กวัดตะปะโยธารามเลยเจ็ดสิบสี่ทุนใช่ไหมครับผู้ใหญ่
อ๋อ
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองทุน
เจ็ดสิบสองทุน
ทุนละหนึ่งพันบาท
ทุนแจกทุนด้วย
ครับ แต่ถ้าเหลือมากกว่าทุนก็ให้ผอ.โรงเรียนเขาจะไปทาสีปรับปรุงโรงเรียน
อ๋อ อืม
ควบคู่ความเจริญกับวัดไปวัดสะอาดโรงเรียนสะอาดอยู่ติดกัน
อืม
จะได้แบบความสุขก็ตกของกับชุมชน
โรงเรียนนี้อยู่ตรงไหนอยู่ในพื้นที่วัดไหม
อยู่พื้นที่อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังครับอยู่ในพื้นที่วัด
ในพื้นที่วัดนะโรงเรียนเอ่อถึงระดับไหนฮะ
ม หกชั้นประถมหก
ม
ประถมถึงนะประถมหนึ่งถึงหก
เนี่ยมีอนุบาลด้วย
นะก็ยังเป็นเด็กเล็ก
ใช่
ชั้นมัธยมไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
นะชื่อเดียวกับชื่อวัด
ใช่ครับโรงเรียนด้านหลัง
อยู่ในบริเวณวัด
ใช่ครับ
แสดงว่า ทางทางวัดเป็นคนดำริในการจัดสร้างโรงเรียนหรือเปล่าฮะ
ใช่ ใช่ใช่ญาติโยม
ใช่ไหมฮะ อ๋อเริ่มมาจากโรงนวัดอะนะนะก็เป็นเป็นโรงเรียนที่นักเรียนเยอะไหมฮะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
มีเจ็ดสิบสี่คนใช่ไหมพี่ใหญ่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองทั้งหมด
เจ็ดสิบสองคน
เจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองคนปหนึ่งถึงปหกเนี่ยนะ
สาม
อันทุนทุนเด็กเล็กด้วยครับ
อนุบาลศูนย์เด็กเล็กด้วย
อ๋อ
ศูนย์เด็กเล็กมีศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อมีทุนเด็กนะ
เป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีความสุขครับ
อ๋อ
เป็นโรงเรียนที่ ผมไปดูคุณครูแล้วก็สอนด้วยความรักจริงๆ
อ๋อ
เพราะว่ามามาประชุมแล้วเรารู้แล้วอ๋อ สรุปแล้วเข้าใจแล้วทำไมครูถึงต้องแจกทุนเด็ก
อ๋อ อืมนะเราเราตั้งใจพอเข้ามาแล้วอยากจะพัฒนา
ครับ
อยากจะเห็นความเจริญ
อยากเห็นความเจริญอยากให้ชุมชนมีส่วนร่วมมีรายได้
อืม
ขายตั๋วขายหวยขายกาแฟอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวมาแล้ว
อ๋อ
จบที่นี่
อ๋อฮะฮะฮะนะวัดวัดในสุพรรณเนี่ยจริงๆวัดเยอะนะ
เยอะครับ
นะเยอะแล้วเขาบอกว่าในสุพรรณเนี่ยจะนะคณะสงฆ์
ตาม
มีความ
แม่ดูอะไรแม่ดูทั้งหมด
นะมีความสมัครสมานสามัคคีดีพอสมควรทีเดียวแล้วเห็นว่าบางวัดถึงขนาดว่าลงชุมชนช่วยเหลือชุมชน
ครับ
อย่างอย่างวัดเราในอนาคตเราก็คิดว่าน่าจะช่วยเหลือชุมชนได้ด้วยนะ
ต้องโตไปด้วยกันครับ
ต้องโตไปด้วยกัน
ทุกอย่างเอาบุญบุญบุญเป็นตัวตั้งความโปร่งใสเป็นเป็นเป็นตัวหลัก
อืม อืมฮะฮะก็นะอยากจะให้ คนที่ศรัทธานะเข้ามาร่วมบุญกับที่วัด
ครับ
นะก็มีการพัฒนาอะไรไปหลายๆอย่างโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาขอพรกันได้
ครับ
นะปัจจุบันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็มีนะพระสังฆจาย
ครับ
องค์ใหญ่
ครับ
มีสมเด็จโต
ครับ
นะมีเห็นว่ามีมีเจดีย์ด้วยมหา
ท้าวเวส
ผมเจดีย์มีเจดีย์
เจดีย์ นะ
วัน
เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริก
มัน พระบรมธาตุ
ครับ
ครับ
นะก็เปิดให้เข้ากราบไหว้ขอพรได้ฮะ
ได้ครับ
ได้
มีการห่มผ้าวันที่ยี่สิบสี่นะอาจารย์
อ๋อมีการห่มผ้านะซึ่งปกติเนี่ยประเพณีการห่มผ้าปีละครั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีละครั้ง
ใช่ครับ
อันนี้ว่างเว้นมากี่ปีแล้ว
สองตั้งแต่โควิดมา
สองปี
โควิดมาก็ว่างเว้น
ครับ ใช่
นะว่างเว้นมาแต่ว่าปีนี้ก็จะมีการห่มผ้าการห่มผ้าเนี่ย นะห่มเพื่อ
ผมเพื่อ
อืม
เป็นการในเมื่อตอนนี้พุทธศาสนาอบอ้อมเราอยู่
ระลึกถึง
ครับ
ด้วยเราเราอยู่ด้วยธรรมนะครอบครัวไหนที่มีธรรม
อืม
การปฏิบัติธรรมเนี่ยทั้งครอบครัวนั้นมั่นคง
อืม
และธุรกิจก็มั่นคง
ครับ
พอเสร็จปั๊บในการห่มผ้าเนี่ยเป็นการบ่งบอกความสามัคคีกันแล้วก็ญาติโยม
อ๋อฮะ อ่ะ
พระโรงเรียนเข้ากันได้
ครับ
ครับ
อ๋อ
ผ้าผืนนั้นเนี่ย
ฮะ
มันมีบุญที่ใสๆของวัดกับญาติโยมครูบาอาจารย์เด็กนักศึกษาเนี่ยมาร่วมกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมก็ยังถ้าท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพในการห่มผ้าเนี่ยเป็นประธานเนี่ย
ครับ
ท่านใดสะดวกเชิญนะครับวันงานวันที่ยี่สิบสี่
อ๋อ อ่ะเขาจะร่วมบุญยังไงกันได้ฮะเรื่องการห่มผ้าเนี่ย
ก็
จะมา บริจาคยังไงกันได้ฮะ
ก็มามาจากมาบริจาคที่หน้าวัดมาร่วมบุญกันหรือว่าใน เฟซบุ๊ก ของวัดได้เลยครับวัดป่าโยคารามหลวงพ่อสิงห์
อ๋อ อ่ะฮะ ก็รวมบุญกันมาแต่พระผ้านี่เป็นผ้าผืนเดียวใช่ไหมฮะ
เป็นผ้าผืนเดียวครับ
ผ้าผืนเดียวผืนใหญ่
ใช่
นะก็นะร่วมบุญแล้วเราก็จะจัดการเรื่องผ้ามาห่ม
ใช่
นะมีขั้นตอนอะไรพิธีกรรมยังไงไหมฮะการห่มผ้าที่ผ่านมา
ผ้า ที่ผ่านมาผมไม่ทราบแต่วันที่ยี่สิบสี่ที่ผมเนี่ยจะเป็นผ้าที่ เป็นผ้าที่มีมีเกจิปลุกเสกด้วยอธิษฐานจิตด้วย
อืม
ซึ่งใครมากราบไหว้เจดีย์เนี่ย
อืม
มีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุข เพราะ
อืม
เป็นสิ่งเริ่มต้นของการที่ผ้าเราเราเรามาด้วยบุญแท้ๆเลย
อ
ครับแล้วหลวงปู่ท่านก็
ืม
ทำมาด้วยแบบอยากให้ลูกศิษย์ที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนร่ำรวยกลับไปมีความสุขกลับไปมีทุกข์ให้หมดทุกข์
อ๋อ
ขอให้สุขๆไป ท่านท่านเดี่ยวมาอย่างนี้
อ๋อ นะฮะฉะนั้นงานสำคัญวันที่ยี่สิบสี่มีเบิกเนตร
ครับ เบิกเนตร
เบิกเนตรนะสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็มีการห่มผ้า
ครับ ครับ
มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็มีการบวงสรวง นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นใครจะมาร่วมงานในวันนั้นก็ได้ทั้งวันนะนะ
เชิญเลยครับทั้งวัน
นะงานจะไปจบเอาช่วงเย็น
ครับ
นะก็สามารถจะมาร่วมบุญกันได้นะครับอ่ะ
มีทาง มีทางร่วมกัน
นะผู้ใหญ่ฮะนะผู้ใหญ่คิดว่างานนี้นะครับหน่วยงานของทาง นะทางเราเนี่ยนะจะ ประสานช่วยเหลืออะไรกับทางวัดบ้างฮะ
ก็พร้อมเจ้าหน้าที่ของเราเจ้าหน้าที่รอพอ เอ่อ แล้วก็อสม
อืม
สาธารณสุข
ครับ
แล้วก็ ชุดอพปร
ครับ
ให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วเตรียมจัดโต๊ะ มาดูสถานที่ก็
อ๋อ ครับ
อสมก็ดูสถานที่แถวอุโมงค์
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมทุกอย่างช่วยกันหมดนะ
ครับ
ตอนนี้เราประชุมทั้งหมดแล้วเพื่อจะวางงาน
ชุดทั้งหมดแล้ว ครับ
ให้มีการช่วยเหลือกัน
ใช่
นะแล้วก็อยากจะให้งานวันนั้นเนี่ยราบรื่น นะ ก็คิดว่าน่าจะนะน่าจะทำให้งานมีคุณภาพได้มากขึ้นนั้นอุปสรรคมีอะไรบ้างฮะตอนนี้ที่เจอแล้วมีไหมฮะ
อุปสรรคตอนนี้ ระยะเวลาสั้นไปนิดนึงแต่
สั้นไปนิดนึง
แต่ก็
ถ้าได้มีโอกาสที่จะนะเตรียมงานก่อนหน้านี้ก็คงจะดี
ครับ ครับแต่แต่งานนี้มันเป็นงานเปิดวัด
นะตอน ครับ
ซึ่งให้ประชาชนรับทราบว่าวัดมีความพร้อมแล้ว
อืม
แล้ววันที่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราวางแผนไปจัดงานลอยกระทง
อืม
เราจะทอดพระป่าวันลอยกระทง
อืมนะลอยกระทงเราเราเราปกติเราจัดทุกปีไหมที่นี่ลอยกระทง
จัดทุกปีแต่ไม่ได้จัดสองปีแล้วเนาะ
ว่างทุกปีก็ว่างไปประมาณสองสองปี
อ๋อว่างไปประมาณสองปีเราลอยกันตรงไหนอะฮะ
หน้าวัดเนี่ยครับ เรา
อ๋อหน้าวัด
ครับผมผมกับ ทางผู้นำชุมชนนะครับแล้วชาวบ้านก็จะร่วมมือกันก็จะออกมาช่วยกันในรูปแบบนี้ครับแล้วก็
อ่าฮะ หน้าวัดมีมีคลองฮะ
มีของครับ
อ๋อมีคลอง
ครับ
นะปัจจุบันนี้คลองสะอาดไหมหรือว่าเราจะต้องมามา
อ่าก็ก็จะมี
เคลียร์
มีผักบุ้งอ่ะ
วัชพืชขึ้นปกคลุมอยู่บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการ
อ่า อ่า
กำจัดวัชพืชในเร็ววันนี้
อ๋อฮะฮะแล้ว งานลอยกระทงปกติเนี่ยนอกจากงานทั่วๆไปเรามีมหรสพไหม
มีครับ
ปกติมีไหมฮะ
ครับมีก็มีหนังมีละครนะครับมีพิธีมีสอยดาวนะครับ
อ๋อ
นาวากระโชกอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออันนี้เราก็ต้องเตรียมการไว้ใช่ไหมคุณแว่น
ครับครับ
นะสำหรับงานที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมเป็นงานลอยกระทงนะวัดนี้มีงานที่เป็นประเพณีไหม
ใช่ครับ
ปีละครั้งทำอะไรแบบเนี้ยนะเคยมีที่ผ่านมา
ส่วนมากจะเป็นลอยกระทง
เราเราเนี่ยครับ
มีประเพณี อ๋อมีลอยกระทงเนี่ยที่เป็นงานประเพณีที่ปีมีทุกปี
ใช่
นะ จัดทีกี่กี่วันนะ
ก็
ประมาณวัน
เดิม เดิมทีเราเคยจัดสองวันแล้วทีนี้
เคยจัดสองวัน
แต่ตอนหลังๆเราก็เลยจัดแค่วันเดียว
จัดแค่วันเดียว นะครับนะฮะก็นี่ฮะก็งานที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ก็คงไม่ใช่งานแบบงานเดียวนะก็จะเป็นงานต่อเนื่องไงคุณแว่น
ใช่ครับ
นะคุณแว่นก็ต้องมาช่วย ในการที่จะนะให้วัดแห่งนี้เป็นสถานท่องแดนธรรมสมบูรณ์แบบจุดที่เราคิดว่าเราจะชูให้คนรู้จักและเด่นขึ้นมาณสถานที่แห่งนี้มีอะไรบ้างอะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับงานเนี้ยที่เรา
อืม
เรามีกำลังหลักคือคนพื้นที่
ครับ
สองเรามีที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมแห่ง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ประธานสมาพันธ์ เอส ดี จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
แล้วก็ตัวผมฉะนั้น ทุกหน่วยงานเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราเล็งเห็นแล้วว่าวัดนี่มีจุดเด่น
อืม
คือหนึ่งเลยเนี่ยชุมชนเข้มแข็ง
ครับ
ที่เนี่ยชุมชนแล้ววัยรุ่นก็วัยรุ่นที่นี่คือน่ารักมาก เราจะจัดงานปั๊บเนี่ยไม่ได้มาขับมอเตอร์ไซค์แว้นๆนะวัยรุ่นที่เนี่ย
ครับ
ทำเสื้อเฉพาะรุ่นเลยฮะหลวงพ่อสิงห์มาร่วมงานเลย
อ๋อมีเสื้อด้วย
ใช่เขาทำเขาทำเสื้อเขามาเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งเราเล็งเห็นแล้วว่าที่เนี่ยมีความพอพอเข้มแข็งพอ มีความสามัคคีเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จมันทำมาจากใจครับ
อือฮึ
เพราะไม่ได้ขัดคอกันเลยคนที่นี่ไม่มีไม่มีจะมาว่าขัดกันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเลย
อ๋อ
พอเราเล็งเห็นแล้วว่าหนึ่งความสะอาดมีห้องน้ำดีแล้วบารมีหลวงพ่อมี
ครับ ครับ
แล้วกรรมการเยี่ยมผู้ใหญ่ดีกำนันดี
ครับ อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมีหลายประเด็นที่เราจะชูขึ้นมาโดยการที่คุณมาที่เนี่ยหลังคุณเข้าน้ำเสร็จคุณได้ไหว้สุขใจกลับ
อืม อ๋อฮะฮะนะสิ่งที่เราจะส่งเสริมซึ่งเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีสมเด็จโต มีพระสังกัจจาย
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะมีท้าวเวสสุวรรณด้วย
อ่า คือคือใช่ฮะคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้ปกติท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเวลาไปไหว้เนี่ยที่เนี่ยจะไหว้ผู้หญิงกับผู้ชายฝั่งฝั่งคนละฝั่งนะฮะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ขอ
อืม
พรจากท้าวเวสสุวรรณที่หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินรับทราบเทวดารับทราบเสื้อวัดทรงทราบเสื้อเมืองทรงทราบเสร็จปั๊บที่นี่เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองสุพรรณ
อืม
มากกว่านั้นขอพรเรียบร้อยแล้วไปอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อโตว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณขอให้หลวงพ่อโตเป็นรับรู้เป็นสักขีพยานเร่งคำขอของข้าพเจ้าให้เร็วขึ้นด้วยนะเจ้าค่ะ ซึ่งมันที่เนี่ยมันมี
อ๋อ
story ที่เป็นจริงครับ แล้วคนที่มาขอที่เนี่ยค่อนข้าง
อืม
ประทับใจ
อืม
แล้วต่อจากนี้ไปจะประทับใจมากกว่านี้อิ่มบุญอิ่มท้อง
ครับ
ปลดทุกข์สบาย
ครับ
ครับที่จอดรถเราเตรียมให้เรียบร้อย
นะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ
และยังมี และยังมี ช้างเอราวัณนี่นะครับ
ช้างเอราวัณ
ครับผม
นะที่
ช้างเอราวัณ
อ่าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
นะที่บอกว่านะมีบางคนก็ไปลอดท้องช้าง
ครับผม
แต่ท้องช้างจะเล็กหน่อยนะ
ครับผม
ต้องคานลอดนะ
เพราะ อันนี้เป็นนิมิตของ หลวงพ่อสิงห์
อ๋อ
ครับท่านนิมิตไป ก็ท่านก็เลยสร้าง ช้างเอราวัณขึ้นมา
อ๋อ อืมฮะฮะเอาแล้ววันนี้เราก็ได้ข้อมูลพอสังเขปนะ
ครับ
นะเวลาหนึ่งชั่วโมงที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันนะสำหรับวัดตะปะนะแห่งนี้นะครับอยู่ที่นะสุพรรณบุรีเดิมชื่อวัดอะไรนะฮะ
ครับ สแกย่างหมู
สแกย่างหมู
วัดสแกย่างหมู
อืมนะ
ถ้าบางคน บอกว่าวัดตะปะ จะได้รู้จัก
ไม่ค่อยรู้จัก
อ่าบอกบอกว่าวัดสแกย่างหมูอ่ะ
อ่า
อยู่
อ๋อคนพื้นที่รู้จักกันดี
อ่าท่านท่านผู้ชมครับ
นะ ครับ
ก็จะเป็นวัดเหมือนวัดห้วยด้วนกับวัดทานทหารครับ
อ่าต้องมีสองชื่อ
ใช่
นะ วัดวัดห้วยด้วนนี่ก็มีสองชื่อ
ใช่ครับ
แล้วสองชื่อคนก็รู้จักพอๆกัน
รู้จักใช่ครับ
นะที่นี่ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
คนก็รู้จักพอๆกันนะสองชื่อนะครับนะก็ต่อไปก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ใช่ครับ
นะที่ใครก็สามารถจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้นะก็วาดหวังไว้ว่าในอนาคตนะผู้คนจะมาเที่ยวกันที่นี่เยอะมากขึ้น
อีกหนึ่ง
อืม
ที่ที่ไม่ควรพลาด
ครับนะฮะก็มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สิงห์นะพระคณาจารย์ชื่อดังของวัดแห่งนี้ด้วยเอาวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่อำนาจจิตตารัตน์หมู่แปดนะครับผู้ใหญ่จำเนียนตันทองหมู่เก้าคุณแว่นวิวัฒน์ชัยนะหลานปู่พัฒ นะคุณลุงชัยสัญชัยนุสวาทแล้วก็คุณป้าสะอิ่งถิ่นหนองจอกครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับนะก็การพูดคุยนะเจอกันครั้งแรกหมดนะครับ <laughs> ทุกท่านเลยนะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีการเตรียมการอะไรที่จะนะมาพูดคุยอาจจะมีอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็วัดแห่งนี้ผมเห็นแล้วนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากโดยเฉพาะด้านหลังผมนะครับท่านจะเห็นนะหลวงปู่สิงห์นะหลวงปู่สิงห์เป็นพระเกจิอาจารย์มากบารมีรูปหนึ่งนะครับก็ใครที่นะจะมานะเที่ยวงานนะครับวันที่ ยี่สิบสี่นะถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของที่นี่แล้วก็มีความสามัคคีของคนในพื้นที่อย่างมากมายเท่าที่เห็นนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับนะคุณแว่นก็บอกว่ามาที่นี่แล้วประทับใจความสามัคคีที่ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีนะก็นะเหมือนกับคำที่ว่านะครับนะ เลือดสุพรรณนะมาด้วยกันแล้วไปด้วยกันนะครับนี่ครับนะนี่คือวัดที่น่าเที่ยวอีกวัดหนึ่งนะใครที่มาสุพรรณเชิญนะครับนะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ